สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ช่อง Guitar and Katoon
ไอ้ Katoon ค่ะ
วันนี้กับ map อะไรนะ
แมปแมปรถไฟ
อ๋อ map รถไฟ
แมปขี่รถไฟแบบฮ่าฮ่าค่ะ
ไปกันเลย
ไม่ใช่แมปขี่นะพี่น้องขอเป็นคนขับได้ไหม
ให้น้องขับก็ได้
เดี๋ยวเราจะพามากันนะคะ
แค่เริ่มมาก็หาแล้ว ไป เดี๋ยวพี่ปรับสักร้อยหนึ่ง สองร้อยดีกว่า
พี่พี่เป็นคนขับนะ
อ้าวพี่เป็นคนขับเหรอ
อืม
ก็ได้
น้องขอกดน้องขอกดน้องกดเองสักหนึ่งพันได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น พอ ไป อ้าว อ้าว อะไรวะ
แค่เปิดมาก็หาเลยค่ะทุกคนน้องขอค่ะถอยออกไป ออกไปเอ้า
เอาให้ถึงหนึ่งร้อยก่อนเพื่อน ผมสีเหลืองอย่าเพิ่งกดนะ น้องนั่งเออ
น้องนั่งไม่ได้อ่ะ
อ้าว บอกว่าอย่าเพิ่งกด บอกว่าอย่าเพิ่งกด รีบกดกันไปไหนเนี่ย
พี่เราขอเป็นคนขับ
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดมาก็ค่ะ
เร็วๆ
เอาเพื่อน
อ้าว อ้าว มานั่งข้างหน้าเร็ว
เดี๋ยวไหน
อันนี้น่าจะนั่งคนเดียว โอ้ย เสียงหัวเราะทั้งคลิป
อ้าวไปดีกว่า
โอ้ยรีบกดไปทำไมอย่าเพิ่งกด มาทางนี้น้อง อย่าเพิ่งกดนะ
แล้วขอกด
อย่าเพิ่ง
รออยู่ขอขอเล่น
ไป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 
รอจะได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดดิ
เฮ้ย ออกไป ออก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 
พี่ขอเป็นคนกดได้ไหมถอยถอยถอย
ก็ได้น้องกดก็ได้
เดี๋ยวน้องต้องเป็นคนขี่ด้วย อันนี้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 
อันนี้ก็ได้ เอา
อันนี้อันนี้อันนี้
เอา
เอาก็ได้ก็ได้เดี๋ยวน้องเพิ่มเดี๋ยวน้องเพิ่มเดี๋ยวน้องเพิ่มเองน้องเพิ่มเองพี่ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเดี๋ยวน้องเพิ่มเอง
ไป มันจะได้เร็วๆไง
โอเคเอาสักหนึ่งพัน
โอ้ย เราเปิดออโต้คลิกเลย ห้าร้อยแล้วเนี่ย เอาสักห้าร้อยก่อนนะ ไป โอ้โหไม่เอา <laughs> สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้น
พี่เราว่าเราขับรถดีกว่านะ
เร็วๆ อันนี้แหละ สนุกดี
จบคลิปไปน้องต้องไปฝาตัดคอไหมเนี่ย
เร็วๆน้องรีบมา
น้องเพิ่มเองน้องเพิ่มเองถอยถอยถอย
น้องน้องค้างบนอากาศอะ
เดี๋ยวน้องเพิ่มเองถอยถอยถอย
เพิ่มไปด้วยกันเร็วๆจะได้เร็วๆ
เอาสักห้าร้อย
กดเพิ่มรัวๆเลยกดเพิ่มรัวๆเอาสักห้าร้อย
ไม่เอา
เอ้ยเอาเอาเอา
เอาหนึ่งพันหนึ่งพัน
ไม่เอาสักร้อยหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันตกรางพี่อยากไปให้ถึง
โอเค
ใหม่แม่งเลยเอาเอาใหม่เอาใหม่ออกออกออก เอา เอา น้องนั่งบนอากาศ เร็วดิเอา
ไม่น่าแล้ว
น้องยังไม่นั่งเอาเอาน้องว่า ไป
หวานมัน
อ้า เพื่อน จะเกิดอยู่แล้วโดนเพื่อนคุ้มกันเหมือนซะงั้นไปดีกว่า ลองไปเร็วๆเร็วๆ
เอาน้องรถรถช็อต น้องขอสปอน
สปอนเองมามามา
น้องขอเป็นคนนี้น้องขอเป็นคนเล่น
เอาสักสี่สิบพอ ออกไปเถอะ แป๊บนึงนะ
ยังไม่กดให้ถอย
น้องมานั่งเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เออไปไปอ๋ออ๋ออ๋อยกหน้าซะแล้ว
เอาแรกเลยแรกเลยแรกเลยแรกนั่งได้สองคนเอาอย่างเงี้ย
บอกแล้วว่ามานั่งได้คนเดียว เอาอันนี้เออ มานั่ง
ไปเอาติดติดติด
ไป
พอไป
ไปดิเพื่อนเออ น้องไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะไม่ต้องหยุดไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะโอเคไหม
โอเค อยู่หัวเราะกันทั้งคลิปเลย
โอ้ยขาดอะไรนักหนาวะเนี่ย เพราะ อ้าวรอพี่ด้วยเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไปไป เอาเอาค้างเอา พี่ค้าง เอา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  ตกโลก
รอน้องก่อนรอน้องก่อนรอน้องก่อน
เอาสักห้าสิบแล้วกัน เร็ว
แม่น้องคอน้องจะแตกแล้วพี่
โอ้ยมีใครเต้นอยู่ตรงนู้นน่ะไปเต้นด้วยกันไหม
เอา เราไม่มีท่าเต้นเลย
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ตรงเกิดอยู่เลย
ทำไมน้องไม่มา save อยู่ตรงนี้อ่ะตรงนี้มันก็จะ save ให้ด้วยเด้ เฮ้ย ไอตูนเอ้ย
เอาไป ไป
น้อง เดี๋ยวเราจะปิดเพื่อ
ไม่เอาไม่เอาค่ะเราไม่ได้ปิด ปิด ไป
รีบไปเถอะ
ไป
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 ไป ลดลดความเร็วลงลดความเร็วลงอันนี้เพิ่มความเร็วเลย เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว พอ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 
หนึ่งทีเพิ่มอีกหนึ่งที
เฮ้ย ลดลดลดตกรางลดความเร็วด่วนลดความเร็วลดความเร็วลดความเร็วอ้าว
หยุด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 
ไม่ต้องหยุดไปต่อดิ เฮ้ย เอา ไปดิ เอาติด ติดซะแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว ทำไงอ่ะ
เพิ่มความเร็ว
ไปดีกว่า
ไปด้วย ไปด้วย
ไปไปไป
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องขอไป save ตรงนู้นก่อน ที่ save ตรงนู้นอยู่ไหนอะตรงนั้นไงโอเค
ตรงนี้ไงน้องไป save ตรงสีม่วงก่อน
ไปไป ไป เอาเอาไปนึง
เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว
ไปนึงไปนึง
ไป เฮ้ยเพื่อนไปดิ เออกดให้หน่อยเบคอน ไม่กดให้มันไปอ่ะ เอา เอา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  ไปจากกันทีเธอ เออกว่าจะไป น้องอยู่แค่นี้นะไม่ต้องไปไหนแล้วโอเคไหม
โอเค
เอ้ยแล้วเพื่อนมายังไงวะเนี่ย อะไรเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนาซังคอน นาซังคอม เฮ้ย ขี่รถไหม
โอเคแล้วขอเป็นคนขับ
ทำไมอ่ะ
รถมันไหลอีกแล้ว
เฮ้ย ไปเถอะไปเถอะ
ไป ไปก็ได้ขับหน่อย
เฮ้ย
ออกนอกถนน
ไป
ไปน้องๆเออ
เมีย
พี่เรายังไม่ไปเลย
วเมีย ว
มันได้คนเดียวเหรอ
เมียวน่าจะไปน่าจะไปได้นะแค่คนเดียว
มันได้คนเดียว เออใช่ใช่ใช่มามามา มันหนี
มาเลยมาเลย รถจะตกถนนหรือเปล่ามาดูกัน
เฮ้ยมันมีขอบกั้นมันไม่ตกหรอก
มั้ง
แหวนแหวนแหวน
น้องที่รู้สึกว่ามัน มันกำลังจะตก
เหมือนกัน
ถ้าอันนี้ผ่านแสดงว่าเราขับรถโคตรตึง
โอเค
แต่ที่จริงแล้วในชีวิตจริงขับรถไม่เป็นเลย เออเฮ้ยไม่ตกรางตึงจัดถอยหลังขับเป็นไงน้องพี่ถอยหลังขับ ตึงจัดถอยหลังขับอ่ะเออเดี๋ยว ใครเอาที่ดูดซ่วมมาวะ
ไหน
ดูดิ มีพี่โตกล้ามใหญ่เอาที่ดูดซ่วมมาไว้บนหัวเรา เอาไม่ใช่ที่ดูดซ่วมมันเป็นดัมเบล
เอาพี่เราตกราง
น้องพี่ถอยหลังขับ
ตึงจัดถอยหลังค่ะ พี่ตายมาตายมาตายมา
ไม่พี่จะไปให้ถึง เชื่อมั่นสิ เชื่อมั่นในพลังแห่งครอบครัวน่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ยถอยหลังขับแล้วโคตรตึง ตึงจ้า
แหมแย่งรถคน
จะถึงแล้ว
แย่งรถชาวบ้านครับผม
จะถึงแล้วหรือเปล่าวะ ว้าย
เอาพี่น้องไปยังไงอะน้องติดอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ตอนนี้พี่กำลังถอยหลังขับอยู่
พยายาม
ข้างหน้าใช่ไหมอ่ะข้างหน้าใช่ไหม ข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่อ่ะ เออ เกือบ
ไว้ไปพี่
น้องมีถึงแล้วในที่สุด
พี่กลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอ
เย้ถึงแล้วเว้ยเย้ เดี๋ยวนะ มันมีต่อ อันนี้นาฬิกาเลยอ่ะ อ้าว
โอ๊ยไม่สนแล้วเดินเดินขึ้นไปดีกว่าเว้ย
อุ้ย เจ๊เป็นเจ๊ฮะเจ๊
พี่
นี่อะไรช็อกโกแลตเหรอ
พี่ น้องจะเดินไปนะ
คลิกที่ผู้เล่นเพื่อท้าทายพวกเขา
พี่น้องจะเดินไปนะน้องจะเดินไปนะน้องท้าทายน้องจะเดิน
อะไรอะคลิกที่ผู้เล่นท้าทายนี่น้องมีคนขึ้นมาถึงแล้วเห็นไหมเนี่ย
หืม
เนี่ยเห็นไหมมีคนขึ้นมาขึ้นมาถึง
แต่ของเราล่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มัน มันต้องพูดก็หาแล้ว มันจะเอาเลย
ดาร์ เออนี่ไงเดี๋ยวพี่บินไปหาน้อง
จำโต
จู จู อยากได้วิ่งเร็วด้วยแต่มันไม่มีวิ่งเร็วหรือมีวะ
เอาเอาพี่
อะไร
พี่ลงมาตายได้ไหมอยากขับอยากไม่อยากขับรถอะเดี๋ยวไอ้นี่
เฮ้ยพี่มีฮี่ฮี่ด้วยคืออะไรอ่ะเฮ้ย
น้องไม่อยากขับรถอ่ะ
เอาพี่ลอยได้
แล้วก็ตก
เออแล้วพี่ก็ตก
พี่ลงมาหาน้อง
นี่ไง
ลงมาหาน้อง
พี่คาดการณ์ไว้หมดแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงพี่อยากลองใช้พวกนี้ให้หมดกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยตึงจัด
ต้องเป็น น้องจะน้องจะลอง
มันขยับไม่ได้
น้องจะลองขี่รถไฟไป เดี๋ยวจะได้หาแม่
น้องพี่กำลังขยับ พี่กำลังไปหาน้อง พี่ขี่ตามน้องไปแล้ว มันต้องใช้เป็นอันนี้เออ เมียวปูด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 
ให้ดูเนาะ
เสียงไอพ่นเสียงไอพ่นปูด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 
พี่จับตาดูน้องไว้นะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จับตาดูน้องไว้นะ
เออจะตายแล้วจับตูดด้วย น้องพี่มาแล้วน้องอยู่ไหน
มือล่างเนี่ย
สวัสดีน้องเห็นพี่ไหม
เห็นเห็นเห็น
เห็นพี่ขี่นี่ไหมเนี่ย
เห็นเห็น
นึกว่าพี่ลอยได้
พี่ดูน้องจับตาดูน้องไว้นะ
น้องขึ้นมากับพี่ดิขึ้นมากับพี่ดิเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
ไม่ต้อง
พี่ทะลุได้
ไป โอ๊ยตกเลย
รถจมดิน
พี่พาน้องไปส่งหน่อย
reset ตัวดีกว่าค่ะ
พี่เช็ดตัว
ใช่ reset ตัว
พี่มาเร็วมาขับกันมาขับกันเดี๋ยวน้องขับให้น้องขับให้มาขี่ไม่เอาไม่เอา เรายังไม่ถึงจบเลยพี่ต้องให้น้องจบไปด้วยกัน
นี่คืออะไรอ่ะ
พี่มาเร็ว
เฮ้ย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  ซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้ยนี่ก็ไปดิอีเบคอน อีเบคอนทำไมมึงไม่ไปอีก
เฮ้ยจะสายฟ้าเฮ้ยพี่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่พี่ได้ย่ามาด้วย น้องพี่มารับได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอิมเอิมเอิมอันนี้คืออะไรอ่ะ ยิงยิงยิง ดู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 
พี่ พี่
ว้า
เอาอีนี่ อ้าว พี
อันนี้คืออะไรอะอะไร
่ อีผมทองอ่ะมันมากดรถน้องอ่ะ
อุ้ยวิ่งเร็วน้ำยาววิ่งเร็วนี่เอง โอเคเดี๋ยวพี่พาน้องไป พี่กำลังมาพี่กำลังมาพี่กำลังมาแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
เอาอีนี่ก็ไปดิฝังทางได้
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน เฮ้ยน้องเจ้าเหรอ
อะไร เขาจะเอา
น้องนั่นแหละ ใครมาอยู่ตรงเนี้ย ว้าว มีใครอ่ะ ว้าว อือฮะ
เอาพี่รถขี่รถ
มารถขี่รถ
เออดู
คืออะไรก่อนรถขี่รถมีแต่คนขี่รถ
นี่ดู นี่
เห็นรถขี่รถ
พี่ดูรถ
น้องอยู่ไหนเออรถขี่รถจริงมาน้องพี่มารับแล้วน้องเห็นพี่ไหม
เห็นเห็นเห็นอย่าบ้านน้องดิ
อ้าว
น้องขอขึ้นไปน้องขอขึ้นไปอ๋อพี่น้องขึ้นไปทันพี่น้องไม่สามารถขึ้นได้เหรอ
ทำไมมันทะลุเหรอ
เออไม่ทันรู้อ่ะ
เรียบร้อย
พี่ Guitar หาอะไรมาก็ได้ยานอวกาศอะยานอวกาศมาแล้วน้อง
งั้นเราก่อนมันไม่น่าอะเดี๋ยวพี่ลองนั่งดิ
อ้าวอีนี่
เมียว
เร็วเร็ว
มา โอ้โห
พี่ ทำไมหนูไม่มาช่วยน้องอ่ะ
ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บหนึ่งขอหาของก่อน
ยานอวกาศอ่ะเดี๋ยวน้องเกาะไป
แล้วถ้าเป็นอันนี้อะ
ถือเลย
คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยเปิดไฟขึ้นคืออะไรก่อนเปิดไฟขึ้น
มารับเร็ว
ภาษาไทยตึงจาด พี่กำลังเอ่อเอาร่มชูชีพลอยไปอยู่
ทะลุ พี่โต ทะลุพี่กล้ามโตอยู่มันคือดัมเบลมันคือดัมเบล
นัวที่ดูดซ่วม
<laughs> มันเหมือนจริงแล้วมันเหมือนที่สุดตัว
<laughs> มองจากข้างบนน่ะนัวที่ดูดซ่วม เออแล้วสรุปอันนี้คือ แล้วสรุปอันนี้คือเอ่อแมปอะไรชื่อแมปว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
เอา
<laughs> ถ่ายคลิปไว้พี่ ถ่ายคลิปมา
น้องพี่ลงไม่ได้
แค่กดออก
มันออกไม่ได้
สวยแล้วไง ต้องถึงพื้นก่อน
น้องพี่ห้อยไอ้ยานอวกาศลงไปแล้ว น้องใส่ได้ปะ ที่มันเป็นร่มชูชีพอะหรือมันจะสามารถขึ้นได้
น่าจะ
มันขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวน้องลองขึ้นตรงปีก
เอิ่ม
พี่พาน้องไปหน่อย
นี่น้องเอาไปนี่เนี่ยเนี่ย น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ตรงนี้
ลองไปเราก่อน มันหนักมากอ่ะ ใส่
ไหน
นี่ไง
เย้ เย้ไป
แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ แค่เนี้ย มันขึ้นไม่ได้อะไรวะ ตายดีกว่า เอือก
พี่เอาไอ้นั่นมาให้น้องหน่อยดิ
เอาอะไร
เอาเอิม เออนั่นแหละนั่นแหละเอามาให้น้องเอามาให้น้องน้องขอน้องขอน้องขอ
เอาเนี่ยเหรอ อ่ะ อะไรวะ
เปียก มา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 รับน้องน้อง รออยู่
พี่บินลงไปเอ้าอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้าตาย เอ้าอะไรวะ มันคืออะไรมันคืออะไรนี่
เร็ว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 มารับ
แป๊บหนึ่ง อย่ารีบดิ
ไม่อยากได้อันนั้นอ่ะ
เอออันนี้ไม่ใช่นี่หว่าลืม หยิบผิดอันโทษ
ไม่เป็นไร
นี่คืออะไรอ่ะ
พี่แค่จมูก พี่แค่
หุย วาบได้
อยากได้จุง
โคตรตึง
อยากได้จุงเลย หนูอยากได้
ชูเปิดนี้เต็มสูบโคตรแหลก
ปิดเถอะ
เปิดไปสักเท่านี้แล้วพี่ก็จะปาไป แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเตรียมนี้ไว้เลย เดี๋ยวตาย รีบเดินหน่อยเถอะ มา
ป้าป้าป้า
เร็ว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  ไป เอา น้องได้ยินเสียงพี่เด้อ
ได้ยิน
อะไรวะ
เดินไปเถอะดีกว่าอีก
อะไรอ่ะโอ้ อย่าหาใช้เด้อ โคตรกาก อะไรวะ
รับอันนี้เอามาแล้ว
ทำไมอ่ะ ลองนี้ก่อน ฮะ
แช่แข็งตัวเอง
ฮะ
แช่แข็งตัวเอง
คืออะไรอ่ะ
พี่แช่แข็งตัวเอง
อ่ะ มีเป็นคนเป็นเพื่อนละ
เบคอนเหรอนะ
เออ เดี๋ยวนี้ไปรับดีกว่า
อย่างนั้นแหละน้องต้องการอันนั้นอย่าหยิบมั่วซั่ว ไปฮะมารับน้องอยู่นี้
ลงไป ดังเหมือนแม่เลยนะโอ้ย
<laughs> หัวเราะทั้งคลิปแน่วันนี้
พี่กำลังไปเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ตึง
ดูตูด
น้องอยู่ไหนพี่มา
ผมอยู่ตรงเสา เสา
ไหนเสา
เสานี่ไง
ไหนน้องอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จะไปไหน ตรงข้างจอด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  ไม่ได้มันทะลุอ่ะ ขออยู่นิ่งๆ
เออมันจะปาใส่พี่เอาน้องเอาไป
ให้น้อง พี่น้องน้องให้น้องให้น้อง
ไป อ้าว
อ่ะกระโดดออกกระโดดออกกระโดดออก
มันโดดออกไม่ได้
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่ พี่ออกไปไกลๆเลยพี่ออกไปไกลๆ
เนี่ยมันเด้งเข้าไปเอง
น้องขี่ไปด้วยเอา พี่ให้น้องได้ไหมอ่ะ
พี่จะเดินหนีอ่ะแต่มันไม่ได้
เออ
ไหนน้องลองเดินมา
น้องจะขี่หัวพี่อ่ะโอเคไปไปไปน้องขี่หัวพี่ละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป
พี่มีอย่างอื่นได้ไหมมีอย่างอื่น
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่ต้องหรอก
อื่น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 
ไป
ไหน พี่พาน้องไปหน่อย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เอาไป